สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูสรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ช่วงเช้าและช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมรวมถึงคะแนน VNL 2024 ทั้ง 16 ทีมชาติเป็นอย่างไรตอนนี้อันดับโลกทีมชาติไทยพุ่งขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ทางด้านเยอรมันแพ้โปแลนด์ไปนะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันต่างๆรวมถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับจีนในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2567 สถิติเป็นอย่างไรต้องบอกเลยว่าสถิติเนี่ยสูสีกันมากๆนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าทางด้านจีนเนี่ยยังเป็นต่อเราเยอะทั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ คู่ของเยอรมนีพบกับโปแลนด์ผลปรากฏเยอรมนีแพ้โปแลนด์ไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 23-25 20-25 แล้วก็ 21-25 คู่ต่อมาเป็นเซอร์เบียพบกับแคนาดาผลปรากฏเซอร์เบียเอาชนะแคนาดาได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-22 21-25 26-24 แล้วก็ 25-20 คู่ต่อมาครับเป็นคู่ของบัลแกเรียพบกับสหรัฐอเมริกาผลปรากฏ บัลแกเรียแพ้สหรัฐอเมริกาไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 17-25 22-25 แล้วก็ 22-25 แล้วก็คู่ต่อมาครับซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือคู่ของบราซิลพบกับอิตาลีซึ่งผลตอนนี้นะครับบราซิลได้2เซตแล้วก็อิตาลีได้2เซตจะต้องต่อกันในเซตที่5นะครับซึ่งผลนะครับ ทั้ง4เซตก็คือ บราซิลนะครับเสมอกับอิตาลีตอนนี้2-2นะครับสกอร์ 26-24 25-27 18-25 แล้วก็ 25-19 ซึ่งต้องตัดสินกันในเซตที่ 5 นั่นเองเดี๋ยวแอดมินอัปเดตรายงานข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันวันที่ 1 มิถุนายนคู่ถัดไปนะครับจะเป็น ทางด้านโดมินิกันพบกับญี่ปุ่นเวลา 15 นาฬิกา แล้วก็คู่ต่อมานะครับเวลา 18:30 น.ของวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับจีนครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของวันที่ 2 มิถุนายน 2567 นะครับ เริ่มต้นจากทางด้านคู่ของเกาหลีใต้พบกับตุรกีซึ่งเป็นค่ำคืนของวันที่ 1 มิถุนายนแต่ว่าจะเป็นเวลาของวันที่ 2 มิถุนายนนะครับเวลาตี 1เกาหลีใต้พบกับตุรกีนะครับแล้วก็คู่ต่อมาเวลาตี 4:30นะครับโปแลนด์พบกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็คู่ต่อมา 8 โมงเช้าของวันที่ 2 มิถุนายนนะครับเซอร์เบียพบกับบัลแกเรียคู่ต่อมาเวลา 11:30 น.ฝรั่งเศสพบกับเนเธอร์แลนด์คู่ต่อมาครับเวลา 15 นาฬิกาบราซิลพบกับไทยคู่ต่อมาเวลา 18:30 น.อิตาลีพบกับจีนแล้วก็คู่สุดท้ายของสนามที่2เนชั่นลีก 2024 ในครั้งนี้นะครับเป็นคู่ของเกาหลีใต้พบกับแคนาดาเวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันทั้งหมดแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 2 ซึ่งก็จะจบ VNL 2024 สนามที่ 2 ที่มาเก๊าแล้วนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ ทางด้านของจีนเหมือนกันนะทีนี้นะครับ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไร ตอนนี้ตารางคะแนน VNL 2024 โปแลนด์รั้งตารางคะแนนอันดับที่ 1 นะครับแข่ง 7 ชนะ 7 ยังไม่มีแพ้มี 21 แต้มเสียเซตไปแค่ 1 เซตอันดับ 2 เป็นบราซิลแข่ง 6 ชนะ 6 ซึ่งมี 17 แต้มนะครับยังไม่มีแพ้แล้วก็อันดับที่ 3 เป็นอิตาลีแข่ง 6 ชนะ 5 แพ้ 1 มี 15 แต้มอันดับที่ 4 ญี่ปุ่นแข่ง 7 ชนะ 5 แพ้ 2 มี 15 แต้มอันดับที่ 5 ตุรกีแข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 มี 13 แต้มอันดับที่ 6 สหรัฐอเมริกาแข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 มี 12 แต้มอันดับที่ 7 จีนแข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 มี 12 แต้มอันดับที่ 8 แคนาดาแข่ง 7 ชนะ 4 แพ้ 3 มี 12 แต้มอันดับที่ 9 เนเธอร์แลนด์แข่ง 7 ชนะ 3 แพ้ 4 มี 9 แต้มอันดับที่ 10 เซอร์เบีย แข่ง 7 ชนะ 2 แพ้ 5 มี 6 แต้มอันดับที่ 11 โดมินิกันแข่ง 7 ชนะ 2 แพ้ 5 มี 6 แต้มอันดับที่ 12 ทีมชาติไทยแข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 มี 5 แต้มทีมชาติไทยหล่นจาก 11 มาเป็น 12 นะครับเนื่องจากว่าเซอร์เบียเอาชนะแคนาดาได้ก็เลยขึ้นไปอันดับที่ 10 ตอนนี้นะครับแล้วก็ อันดับที่ 13 เป็นเกาหลีใต้นะครับแข่ง 6 ชนะ 1 แพ้ 5 มี 4 แต้มอันดับที่ 14 ฝรั่งเศสแข่ง 7 ชนะ 1 แพ้ 6 มี 4 แต้มอันดับที่ 15 เยอรมนีแข่ง 7 ชนะ 1 แพ้ 6 มี 3 แต้มแล้วก็อันดับที่ 16 บัลแกเรียแข่ง 6 ชนะ 1 แพ้ 5 มี 2 แต้มนี่ก็เป็นตารางคะแนน VNL 2024 ล่าสุดตอนนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับอันดับโลกล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรวอลเลย์บอลหญิงอันดับโลกล่าสุดตอนนี้ตุรกียังรั้งอันดับ 1 ของโลกอันดับ 2 เป็นบราซิลอันดับ 3 โปแลนด์อันดับที่ 4 USA สหรัฐอเมริกาครับอันดับที่ 5 อิตาลีอันดับที่ 6 จีนอันดับที่ 7 ญี่ปุ่นอันดับที่ 8 เซอร์เบียอันดับที่ 9 แคนาดาอันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์อันดับที่ 11 โดมินิกันอันดับที่ 12 เป็นทีมชาติไทยแล้วนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งทีมชาติไทยนะครับขยับจากอันดับที่ 13 มาเป็นที่ 12 ของโลกแล้วตอนนี้มีคะแนนอยู่ที่ 215.43 คะแนนนะครับแล้วก็อันดับที่ 13 เนี่ยจะเป็นเยอรมันตอนนี้มีคะแนน 213.79 คะแนนซึ่งแมตช์เยอรมันแพ้โปแลนด์ไปเนี่ยนะครับทำให้อันดับโลกร่วงลงมาแล้วก็คะแนนถูกลบด้วยนั่นเองนะครับส่วนฝรั่งเศสก็ยังรั้งอันดับที่ 19 อยู่ตอนนี้นะครับมี 171.20 คะแนนอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ตารางคะแนนแล้วก็อันดับโลกล่าสุดตอนนี้ของวอลเลย์บอลหญิงนั่นเอง ทีนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาติดตามชมเชียร์วันนี้นะครับทีมชาติไทยปะทะจีนซึ่งต้องบอกเลยว่าผลมีแพ้แล้วก็มีชนะนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่การแข่งขันในแต่ละครั้งนะคุณผู้ชมซึ่งสถิติเนี่ยนะครับเป็นการเทียบเคียงเท่านั้นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเจอกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนนะครับในวันนี้คือวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เวลา 18:30 น.นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD คุณผู้ชมสามารถรอติดตามชมการถ่ายทอดสดได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะมีลิงก์แปะเอาไว้ให้ชมเช่นเดิมนะครับแต่ขอเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมครับลิงก์นะครับดูสดเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับมีผู้ชมชมจำนวนมากมันก็จะมีสะดุดแล้วก็ ในเรื่องของ ปั่นหมุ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 นนะครับคือมันสะดุดอ่ะแอดมินก็เป็นนะต้องบอกเลยว่ามันมีสะดุดเยอะเหมือนกันเนื่องจากว่ามีคน ดูเยอะมากๆเลยตอนนี้นั่นเองนะ ทีนี้นะครับมาดูสถิติระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับว่าเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราดูตามสถิติการแข่งขันเนี่ยเราจะเห็นว่าไทยกับจีนนะครับถ้าเกิดว่าเรามองย้อนหลังไป 5 ครั้งหลังล่าสุดนะครับจะดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสูสีกันแต่ว่าเราก็รู้นะครับว่า World Ranking ของจีนเหนือกว่าเราหลาย เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านในเรื่องของการแข่งขันหรือว่าในรูปแบบการเล่นเนี่ยนะครับเราก็มองว่าจีนดูเหนือกว่าเราแต่ทั้งนี้นะครับผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าทีมสาวไทยจะเอาชนะจีนไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจสาวไทยกันสถิติการแข่งขันนะครับ5ครั้งหลังล่าสุดทีมชาติไทยเอาชนะจีนได้2ครั้งแพ้3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถิติแบบนี้นะครับเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูสีกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโดยที่นะครับเรามองย้อนหลังไป5ครั้งนะครับ ในช่วงของ Nation League 2021 นะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยแพ้ให้กับจีนไป 0-3 เซตด้วยสกอร์ 15-25 15-25 แล้วก็ 23-25 แมตต์ต่อมานะครับเป็น Nation League 2022 เป็นทีมชาติไทยนะครับเอาชนะจีนไปได้ 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-23 13-25 14-25 25-23 แล้วก็ 15-11 แล้วก็แมตต์ถัดมานะครับเป็นศึก AVC ครับ 2022 ไทยแพ้จีนไป 2-3 เซตครับ ด้วยสกอร์ 25-19 20-25 14-25 25-23 แล้วก็ 10-15 แล้วก็แมตต์ต่อมานะครับเป็นชิงแชมป์เอเชียปี 2023 ไทยเอาชนะจีนไป 3-2 เซตครับด้วยสกอร์ 25-21 25-27 25-19 20-25 แล้วก็ 16-14 แล้วก็แมตช์ล่าสุดนะครับ เป็นรายการศึกเอเชียนเกม 2023 ซึ่งทีมชาติไทยแพ้ให้กับเจ้าภาพจีนไปนะครับ 0-3 เซต ด้วยสกอร์ 25-21 25-23 แล้วก็ 25-15 นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับการแข่งขันสถิติการพบกันทั้งหมดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับจีนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าสถิติฟ้องแล้วนะครับว่าก็ดูแล้วเนี่ยดูสูสีกันอยู่ แต่ทั้งนี้นะครับเรื่องของ World Ranking นะครับจีนเป็นต่อเราเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในเรื่องของโครงสร้าง การเล่นระบบการเล่นนะครับหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าจีนเนี่ยนะครับดูเป็นต่อทีมชาติไทยพอสมควร อีกอย่างหนึ่งนะครับในเชลีก 2024 จีนก็ดูเป็นต่อเรานะครับ อีกขุมหนึ่งก็คือตอนนี้จีนมีคะแนนอยู่ที่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนเนชั่นลีก 2024 ซึ่งแข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 มี 12 แต้ม ส่วนทีมชาติไทยนะครับ แข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 มี 5 แต้มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบทั้งนี้นะครับผู้ชม อะไรก็เกิดขึ้นได้เรามาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็มีทั้งแพ้ได้แล้วก็มีชนะได้เช่นเดียวกันครับ เวลา 18:30 น.ของวันนี้นะครับมาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปด้วยกันถ่ายทอดสดทางช่อง 7HD เดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้คุณผู้ชมรอติดตามชมได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ